Flashdance. Flashdance.
เหมือนหนึ่งยูมีดี ที่แววคน สินค้ามา จงตั้งเอากายเจ้า เป็นสำเภาอันโสภา ความเพียรเป็นโยธา แขนซ้ายขวาเป็นเสาใบ เป็นนายงานไฟ อันชะสายเป็นเสบียง ตัดแล่นเลี่ยงข้ามคงคา ปัญญา
อาขยานนะคะ บทอาขยานหลักนะคะ ต่อไปขอป.6/3 อีกรอบค่ะลูก เชิญค่ะ 6/3 อีกรอบค่ะ
เหมือนหนึ่งยูมีดี ที่แววคน ถ้าใจต่ำเป็นได้แต่เพียงคน ยอมเสียทีที่ตนได้เกิดมา ถ้ามีภพควรเรียกมนุษย์สา เพราะทำถูกพูดถูกทุกเวลา เพลงปรีดาคืนวันสุขสันต์จริง ในตัว อยากตก จงรีบยกใจตนรีบค้นคว้า ให้ใจสูงเสียได้ก่อนตัวตาย ก็สมหมายที่เกิดมา อย่าเชื่อเติ
คงอภัยมณีนาถ เปิ้นประพาสพิสดู หมู่มาช้าง เราฉลามล้วนฉลามตามกันมา ค่อยเคลื่อนคลาคลายคลายในสายชน ชนะอยู่คู่ชนะไม่ตาคู่ ขึ้นฟ้องฟู พ้นฟองละอองฝน ฝูงพิมพาพาฟูเข้าแฝ น บ้างผุดพ่นฟองน้ำบ้างดำตอน เหมือนน้ำเพน ห้องน้ำนำตะเพียน ดาษเดียนดูเพลินจนเกินมา สายสมุทรสุดสายตา ประแอคว้าควันคลุ้งคุ้งพโย ยิ่งทุกโท
ถูกไหม อ๋อไม่มีหรอกค่ะ เหลืออีกนิดนึงเหลืออีกนิดเดียว มา ยังไม่สมบูรณ์ลูก ให้นี้ให้ผ่านก่อนให้ผ่านก่อน น้ำลด
น้ำลดตอผุด น้ำลดตอผุด
ไม่ถูกอีก มีน้ำอยู่ด้านหน้า มา ตักน้ำรดหัวตอ มารับ กบในโอ่งไม่มีค่ะ ยังไม่สมบูรณ์ยังไม่สมบูรณ์เหลืออีกนิดนึงน้องดินสอไม่มี โอเคสุดยอดเลยค่ะ
สองโชว์ของหน่อย
มีคำว่าปอกเห็นไหมเขาปอกอะไรคะ มาเลยค่ะลูกมาเลยค่ะ
ปอกกล้วยเข้าปากค่ะ
ต่อไปคำถามต่อไปคุณดวงจันทร์ มีแต่ตอบไม่ออกมาจากไมค์ถือไมค์ไม่ได้นะคะ ปั้นน้ำเป็นตัวถูกต้องค่ะครูแอน ไป ถูกไหมคะครูแอน อ้าว โอ้ยอยากสวยให้100เอา อ้าว ตัวช่วยนี่ เห็นไหมโอ้โห สุดยอดสุดยอด เจองนางรำจองนางรำไว้ก่อน อ๋อขอบคุณครับเอาให้ไปเลย โอ้มีรูปไก่ มีรูปไก่
คนงามเพราะแต่งค่ะ
คนเราถ้าไม่แต่งก็ไม่เป็นยังไงลูก ไม่ ครูดวงจันทร์ถูกหรือเปล่าคะ
ถูกค่ะ
สาวไส้ให้กาจีหมาย
ขออางอเขาเขาไม่โทข้าวสอ เรือยอสวยค่ะ
ตายตาย
สอเรือยอสวยค่ะ พอหอมปากหอมคอ
พอแล้วก็มีหอม